สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้จะพาเพื่อนๆ มาดูสวนป่าของนายรักต้นไม้อายุ สี่ ปีนะครับจำนวนสองไร่ที่บอกว่า ปลูกเพื่อจะทานเห็ดนั่นเองครับท่านผู้ชม แล้วมันจะมีเห็ดไหมครับท่านผู้ชมไปติดตามชมนะครับ ว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับป่าเพื่อปลูกมาเพื่อเก็บเห็ดแห่งนี้นะครับ ไปกันครับ
ครับท่านผู้ชมมาดูนะครับว่า สวนป่าของเรา ปีนี้ มีเห็ดหรือยังนะครับนายรักต้นไม้จะ พาเพื่อนๆมาอัปเดตสวนป่าสี่ปีแห่งนี้ ให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับว่า ฤดูฝนแล้วนะครับฝนตกลงมาก็หลายครั้งแล้วนะครับ สวนป่าแห่งนี้ ออกเห็ดหรือยังนะครับเมื่อปีที่แล้วก็ออกแล้วครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะพาไปดูเห็ดนะครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้จะ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการปลูกป่าต้นไม้เศรษฐกิจของนายรักต้นไม้แห่งนี้นะครับ มีพื้นที่สองไร่ ปลูกมาแล้วสี่ปีนะครับปลูก มาเพื่ออะไรนะครับ นายรักต้นไม้ไม่ได้ปลูกมาเพื่อที่จะ เอาไว้ขายหรือว่าเป็นต้นไม้เศรษฐกิจราคาแพงแต่อย่างใด นะครับ อาจคนปลูกต้นไม้อาจจะมีหลากหลายเหตุผล นะครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้มีที่ดินในครอบครองตรงนี้ตั้งสี่สิบไร่นะครับเป็นบ้านสวน แต่ ผมปลูกแค่สองไร่ครับ ตรงนี้เลยสองไร่ แล้วก็เป็นอย่างอื่นไปซะสามสิบ กว่าไร่ครับท่านผู้ชม เหตุผลของผมมี อยู่ว่าผมอยากจะ ปลูกป่าเพื่อจะเก็บเห็ด แล้วก็ปลูกทดลอง เป็นแปลงทดลองแปลงแรกว่ามันจะดีไหมนะครับถ้ามันดี นายรักต้นไม้ก็จะคืบคลานไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันได้เยอะกว่านี้นะครับเป็นแปลงที่ เรียนรู้เพื่อที่จะเอามาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมแหละครับ การปลูกป่าก็มีหลากหลายเหตุผลของท่านผู้ชมนะครับก็ มี ทั้งคนเข้ามาคอมเมนต์นายรักต้นไม้เยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่ เอ่อเสียดสีก็ก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละท่านนะครับ แต่เข้าใจเหตุผลของนายรักต้นไม้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ขอร้องนะครับให้เกียรติกันซึ่งกันแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติกัน แต่คนที่ไม่ให้เกียรติก็เป็นเรื่องของเขานะครับ ผมก็เข้าใจว่าคนในสังคมนี้มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับ ครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ นายรักต้นไม้ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ว่าปีนี้ ถึงฝนตกมาหลายครั้งครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่มีความชื้นพอที่จะทำให้เกิดเหตุได้นะครับ อันนี้ มาเลาะหลายครั้งแล้วครับท่านผู้ชม อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเหลือเกินนะครับว่า สวนป่าแห่งนี้มันมีเห็ด แล้วนะครับ แต่ปีนี้ไม่มีเลยครับท่านผู้ชม ความชื้นไม่ถึงนะครับ บุรีรัมย์ปีนี้แห้งแล้งมากๆครับท่านผู้ชม ก็ น่าเสียดายนะครับ ต้องรอนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ บนท้องฟ้านะครับ เป็นฟ้าสีคราม เลยทีเดียว เหมือนฟ้าฝั่งฟ้ายุโรปเลยทีเดียว เป็น ฟ้าที่ไม่มีเมฆที่จะ ก่อให้เกิดฝนได้เลยนะครับ ต้นไม้ของนายรักต้นไม้ดูสิครับ ปกติยางนาเขาจะมีใบ ที่ แน่นหนามากครับท่านผู้ชม แต่ใบยางนาปีนี้ ค่อนข้างที่จะ ห่างเหลือเกินนะครับ ก็ <coughs> ความชื้นไม่ถึงนะครับ ก็จะเกิดเห็ดไม่ได้นะครับ เชื้อของเห็ดก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้เนาะ ก็ มาอัปเดตให้ พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าปีนี้ยังไม่เกิดเห็ดนะครับ แต่เกิดเมื่อไหร่นะครับ นายรักต้นไม้ อัปเดตอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่า จุดประสงค์หลักของนายรักต้นไม้นะครับ ไม่อยากจะไปเก็บเห็ด ที่อื่นครับท่านผู้ชม เพราะว่าพื้นที่ที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เคย เป็นป่ามาก่อนนะครับ เป็นป่าเบญจพรรณ แล้วก็เคยเก็บเห็ดให้กับชุมชนให้กับชาวบ้าน ครับ แต่เผอิญว่าชาวบ้านเองก็มาทำลาย ป่าไม้แห่งนี้ไปนะครับ เป็นป่าของส่วนตัวของนายรักต้นไม้เองนะครับ เป็นที่ดินมาตั้งแต่ รุ่นคุณพ่อนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผมได้ สั่งสมมา แต่เผอิญว่าเรามีที่ดินอยู่หลายที่ เราไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ท่านผู้ชม ก็เลยกลายเป็นว่า ชาวบ้านก็เลยมาบุกลุกมา ตัดต้นไม้ของเราจนสะเตียน ไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือจริงๆครับ เป็นการเป็นที่ เสื่อมโทรมไปเลยนะครับ อันนี้กว่าจะมาพัฒนานะครับ มาพัฒนา สี่สิบ ไร่นี้ให้มันเป็น พื้นที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ สีเขียวให้กลับคืนมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ ยากมากๆนะครับ เราต้องใช้กลยุทธ์ใช้วิธีหลายอย่าง อันนี้ก็ มาเล่าสู่ท่านผู้ชมให้รับฟังนะครับว่า พื้นที่สีเขียวมันอยู่ที่มือเราครับ มันมันกลับสามารถคืนชีพกลับมาได้ อันนี้ก็ฝากให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับว่า ปลูกป่ากันเยอะๆ ถ้าท่านผู้ชมมีพื้นที่นะครับ ก็อยากจะให้ปลูกกัน เยอะๆ แต่ถ้าท่านใด มีหัวใจในการรักต้นไม้นะครับ อย่างการปลูกต้นไม้มีพื้นที่ที่เล็กน้อย นายรักต้นไม้ก็นำเสนอไป บ้างนะครับ แล้วก็จะนำเสนออีกต่อเรื่อยๆ สำหรับพื้นที่ที่ พื้นที่น้อยแล้วปลูกต้นไม้ได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม แล้วก็ให้ผู้ชมได้เอาไปปรับใช้ จุดประสงค์ของนายรักต้นไม้เองนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชม กระตุ้นให้ท่านผู้ชมปลูกต้นไม้ แล้วก็ อยากให้มีพื้นที่สีเขียวนั่นเองนะครับ ก็ ผมเองผม ไม่ได้เป็นคนที่ เก่งในเรื่องของ วิชาการมากมายครับ ผมปฏิบัติ ครอบครัวของผมปฏิบัติ ครอบครัวของผม พากันลงมือทำนะครับ ก็ให้มาติดตามนะครับ เพื่อเป็นสาระความรู้ แล้วก็ความบันเทิง ด้วยนะครับ อันนี้ นายรักต้นไม้ก็อยู่สายบันเทิงนะครับ เป็น อดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยมาก่อน ก็ให้แต่ความบันเทิงกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ <coughs> เข้ามาติดตามกันนะครับ เข้ามา follow นะครับ เข้ามาดูวิถีชีวิตของ นักกีฬาวัยเกษียณคนหนึ่งนะครับ ที่มาทำ รายการ ต้นไม้นะครับ มาปลูกต้นไม้ ก็ มีอะไรก็มาพูดคุยกันนะครับ คอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ กัน ผมมี สาระความรู้หรือว่าผม มีอะไรที่จะได้ถ่ายทอดออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือว่า อยากจะสอบถามเข้ามาก็ ยินดีมากๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมช่องของเรา แล้วก็ แบ่งปันให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมล่ะครับ มีอะไรที่จะให้นายรักต้นไม้ไปติดตามนะครับ คอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนะครับ ทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับ นายรักต้นไม้จะแอดไปนะครับ แล้วก็จะ ไปหาท่านผู้ชมด้วยเช่นกัน นายรักต้นไม้อยากเห็นป่าของท่านผู้ชมเช่นกันนะครับ ก็ ขอ ให้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อในการปลูกต้นไม้ ก็ เอาเป็นว่า วันนี้นะครับ พามาชมสวนป่ายังไม่มีเห็ดครับท่านผู้ชม ก็เจอกัน อี พี หน้าเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ต้องรอฝนอีกสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม ปีนี้ สุดๆจริงๆครับ นาข้าวก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วจังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างรายงานมาให้ทางช่องของเราได้รับทราบด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของ ช่องของเราด้วย เจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ